สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ วันนี้แม่น้อยก็ทำบุญตักบาตรเช่นเคยค่ะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเด็กๆอ่าแล้วก็คุณครูที่จากไปนะคะ ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่แม่น้อยอุทิศให้ในครั้งนี้นะคะ สาธุสาธุค่ะ แล้วก็มีพี่กุ๊กแล้วก็ เอฟ ซี อีกท่านฝากแม่น้อยทำบุญด้วยนะคะเนี่ยค่ะพรุ่งนี้แม่น้อยก็จะทำบุญเพิ่มเติมค่ะ หลังจากที่ทำบุญเสร็จแม่น้อยก็มาทำความสะอาดปัดกวาดนะคะ ปัดกวาดให้อาหารเด็กๆในรอบเช้านะคะ แล้วก็เข้ามาเล่นกับเด็กๆหมิวน้อยก่อนนะคะเดี๋ยวค่ะ อันนี้จะเป็นน้องบุญถม น้องบุญถึงนะคะ บุญถึงอยู่กับบุญถมนะคะ ก็นอนเปลค่ะ ตอนช่วงที่แม่น้อยมากลัวนะคะ ก็พากันหลับในเปลคนละเปลแล้วค่ะ แม่น้อยก็มาเล่นด้วยนะคะ มาเล่นมาจับให้เขาคุ้นแล้วว่าคุ้นเราด้วยอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพี่บุญชูนะคะ มามุมมุมใหม่นะคะ มุมใหม่ โอ้ยนอนหลับ ปุ้ยดูดูท่าเด็กหญิง เด็กหญิงบุญเงินของเรานะคะ น่ารักน่ารักค่ะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ดูเด็กๆไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ มีฝนตกนะคะ ก็ให้ทุกท่านไปไหนมาไหนก็เดินทางปลอดภัยนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นน้องบุญทองค่ะ น้องบุญทองนะคะ ดูสายน้องบุญชูของเราน่ารักหล่อมากเลย ที่สุดเลยค่ะ ลงมาเล่นกับเพื่อนๆนะคะ ก็ ก็เราแบบดูดูแลเล่นอยู่ในกรงค่ะ เอาออกมาเล่นข้างนอกแม่น้อยก็ยังยังนะคะ เพราะว่าต้องดูจังหวะเวลา เพราะว่าช่วงเช้าๆมาเมื่อเช้านี้ก็แดดร้อนนิดนึงค่ะ ถ้าช่วงเย็นเนี่ย เอ่อดูค่ะ เอ้ย น่ารักมากเลย มาชมเด็กๆกันค่ะ เอ็นดูมากเลยค่ะ เขาก็ตามภาษาเนาะ ตามภาษา เด็กน้อยไร้เดียงสาค่ะ จะหยิบจะจับไปทิ้งตรงไหนก็ได้นะคะ อยู่ในมือของมนุษย์เองค่ะ ถ้ามือเรามีเมตตาเด็กๆก็เนี่ยแหละค่ะ มีความสุขมากค่ะ เนี่ยค่ะ เอาความน่ารักมาฝากนะคะ แล้วก็แม่น้อยก็ไปดูเด็กๆที่กรงใหญ่นะคะ กรงใหญ่ก็ให้อาหารนะคะ ให้อาหาร ดูแลเขาให้กินข้าวให้อะไร ค่ะ ค่ะ ก็ภาพน่ารักน่ารักของเด็ก ที่บ้านสามบุญมาฝากนะคะ ก็มี เด็กโตค่ะ เอาเด็กโตมากินอาหารเหมือนเดิมค่ะ ที่บ้านสามบุญก็ดูแลเด็กๆแบบนี้ค่ะ ให้ให้ทุกท่านชม บรรยากาศเด็กๆไปเรื่อยๆนะคะ ดู <laughs> ตลกแต่น้องบุญส่งนะคะ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ พี่ๆเขากินอาหารหมดนะคะ แต่ว่า ตัวเองนอนกลิ้งกลิ้งกลิ้งแล้วก็มองหน้าพี่บุญอุ้มนะคะ มองหน้ามองหน้านอนหงายนะคะ แล้วก็ดูดูค่ะ เอามือไปหยอกพี่บุญอุ้มค่ะ ดูดูดูค่ะ ตัวเองตัวเองยังไม่กินนะคะเนี่ย ตัวเองยังไม่กินค่ะ ก็เป็นเป็นโมเมนต์อะไรของเขาก็ไม่รู้นะคะว่า เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะแม่น้อยก็นั่งนั่งถ่ายคลิปแล้วก็ ตลกนะคะ ตลกดูไปด้วยแล้วก็ยิ้มไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นทุกทุกคนก็เด็กๆค่ะ เด็กๆก็กินอิ่มกันหมดแล้วนะคะ ก็มานั่งนอนพักผ่อนหย่อนใจตามที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วก็มาดูอันนี้จะบุญมากับบุญพานะคะ เล่นที่เปลเปลตรงนี้ก็มีสามอันนะคะ แต่ว่า เขาชอบนอนเปลนี้ค่ะ นอนด้วยกันอย่างนี้นะคะ นะคะ เหอบุญบุญชูที่น่ารักนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะคลิปนี้